จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
สวัสดีค่ะเด กๆ
วันนี้นะคะคุณครูนะคะพาเด็กๆมาเที่ยวนอกสถานที่อีกแล้วค่ะและแล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนานะคะเอ๊ะแล้วเรายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาแบบนี้เราจะเรียนหน่วยอะไรเหรอคะครูเบล
ค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้หน่วยเรื่องข้าวมหัศจรรย์ค่ะเด็ก
ว้าวแล้วเป็นกิจกรรมอะไรเหรอคะ
เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวการเจริญเติบโตของข้าวนะคะครูป๊อบ
ว้าวเอ๊ะแล้วจะมีวัตถุประสงค์อะไรเหรอคะแบบนี้
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้การเจริญเติบโตของข้าวและลักษณะของข้าวค่ะครูป๊อบ
ว้าวงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับความรู้จากครูจูนกับครูหนูนาเราอุตส่าห์มาถึงทุ่งนาแล้วเราพาเด็กๆไปเที่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ชาวนาทนแดดทนฝนไม่บ่นไม่เหนื่อยไม่เคยย่อท้อชาวนามีบุญคุณให้เรากินข้าวทุกมื้อต้องคิดถึงชาวนา หมู่ชาวนาตื่นเช้าทุกวันเตรียมข้าวของ
ค่ะเด็กๆนะคะลักษณะของต้นข้าวนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเรียวยาวแล้วก็มีรวงข้าวออกมานะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตยังไงคะคุณนา
การเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ระยะแรกนะคะก็จะเป็นระยะต้นกล้านะคะ ระยะต้นข้าวก็คือในช่วงที่เรานำข้าวนะคะ ลงไปหว่านในนานะคะ ต้นข้าวก็เริ่มออกใบมานะคะ ประมาณ 5-4 ใบค่ะ ระยะต่อไปนะคะ ก็คือระยะแตกกอนะคะ ต้นข้าวก็จะ เริ่มจากการปักดำข้าวนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ต้นข้าวก็จะเริ่มสร้างรวงข้าวค่ะ
ค่ะ ระยะสร้างรวงข้าวนะคะ ลักษณะก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เริ่มมีรวงข้าวเขียวๆออกมานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระยะ เก็บเกี่ยวนะคะ เด็กๆเก็บเกี่ยวก็คือรวงข้าวของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองอร่ามเลยค่ะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
หลังจากนี้นะคะ เมื่อรวงข้าวเริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็จะมีเมล็ดข้าวออกมาเป็นข้าวที่ ทำให้เราได้รับประทานอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในศูนย์วิจัยนาข้าวกระบี่แล้วนะคะ แต่เอ๊ะเดี๋ยวคุณครูหนูนากับคุณครูเบลเนี่ยนะคะ จะพาเด็กๆไปเจอกับวิทยากรนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิทยากรอยู่ที่ไหนไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผอ.ของศูนย์วิจัยนาข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรบกวนให้ท่านผอ.แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ ผม วรวิทย์เพชรทรัพย์นักผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวกระบี่ครับ
ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะเราก็จะจากคลิปนะคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่าจะเป็น คุณครูพาไปดูเกี่ยวกับต้นข้าวนะคะ วันนี้ก็จะให้ท่านผอ.นะคะ มาบอกให้ความรู้นิดหน่อยนะคะ ว่าศูนย์วิจัยนาข้าวนี้นะคะ มีพันธุ์ข้าวอะไรบ้างคะที่แบบว่าเป็นพันธุ์ข้าวหลักๆของที่นี่ค่ะ
ครับนี่ครับ สำหรับศูนย์วิจัยข้าวกระบี่เรานะครับ เรามีหน้าที่ในการที่ วิจัยเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็ผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ตอนนี้พันธุ์ข้าวหลักๆ ที่ศูนย์วิจัยข้าวเราผลิตอยู่ก็คือมี ข้าวหอมปทุมธานี1ครับ ข้าว ดอกพยอมนะครับ แล้วก็ ข้าวดอกข่า50นะครับ ทางศูนย์วิจัยข้าวเราจะผลิตทั้งหมดประมาณ30 ตันครับ
โอ้ เยอะเลยนะคะ แล้วเหมือนว่าเมื่อกี้อะค่ะ ที่จากคลิปก็จะเห็นแบบว่าเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะคะ ท่านผอ.แล้วนอกจากแบบว่าปลูกข้าวเนี่ยทางศูนย์วิจัยมีการทำอะไรเกี่ยวกับข้าวแบบว่านำไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยบ้างคะ
ครับทางศูนย์วิจัยข้าวเรานะครับ ก็นำความรู้เรื่อง ที่เราวิจัยได้นะครับเลยนำเอาข้าวที่เราผลิตได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ นำมาทดลองเพื่อหาวิธีการแปรรูปนะครับ
อืม
แปรรูปข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อ นำไปส่งเสริมชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อดีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วท่านผอคะในช่วงนี้มันช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วไม่ทราบว่าผู้ที่จะเข้ามาชมสถานที่จะเข้ามาได้ไหมคะ
ครับโดยจริงๆแล้วสถานการณ์ช่วงนี้มีสถานการณ์โควิด แต่ว่า ทางศูนย์วิจัยข้าวเราเป็นที่เปิดนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้า มาดูงานได้นะครับ โดยมีมาตรการ ป้องกันเรื่องโควิดนะครับ เราสามารถจะเข้ามาดูได้เพราะพื้นที่เราเป็นที่โล่งนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ไม่ได้แออัด
ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากทราบว่า ศูนย์วิจัยข้าวนี้ตั้งอยู่ที่ไหนอะคะท่านผอถ้าเด็กๆจะมาเที่ยวชมหรือว่ามาดูศึกษาดูพันธุ์ข้าวอะค่ะ
ศูนย์วิจัยข้าวเราตั้งอยู่บ้านเลขที่ 261 หมู่ 6 ตำบลเหนือคลอง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ครับ
อ๋อ
นะคะ ค่ะ ค่ะนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆสามารถอยากจะมาเที่ยวชมนะคะศูนย์วิจัยข้าวนะคะเด็กๆก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะโดยมีท่านผอ.และพี่ๆนะคะในสถานที่ศูนย์วิจัยข้าวนะคะให้การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะเด็กๆ
อา ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้นะคะในสถานการณ์โควิดนะคะแต่ท่านผอ.ก็บอกแล้วนะคะว่าสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าอยากที่จะเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับนาข้าวนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผอ.มากนะคะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เมื่อกี้นะคะท่านผอ.ก็ได้บอกเราไปแล้วนะคะ ว่านอกจากที่จะมีนาข้าวแล้วนะคะ ที่ศูนย์วิจัยนี้นะคะ ก็ยังมีวิธีการในการนำข้าวสารนะคะมาทำมาสีหรือว่ามาซ้อมมาร่นข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ
ตามมาเลย
หลังจากเก็บข้าวมาแล้วนะคะ เด็กๆเราก็นำข้าวมาซ้อมนะคะเราจะทอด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 กันอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ให้เมล็ดข้าวนะคะ หลุดออกจากรวงข้าวกลายมาเป็นเมล็ดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจูนกับคุณครูหนูนาขอไปซ้อมข้าวก่อนนะคะ
เมื่อกี้นะคะเราก็ไปดูวิธีการซ้อมข้าวด้วยเท้ากันมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มของคุณป้าที่จะมาร่อนข้าวสารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้า ค่ะ อันนี้นะคะ ป้ากำลังร่อนข้าวนะคะ ป้าไม่ทราบว่าป้าจะเอาไปทำอะไรอะคะข้าวนี้
ผมชอบลูก
อะไรนะคะ ข้าวปลูก ทำข้าวปลูกนะคะ เด็กๆอ่ะ
อ่า
ป้อนข้าว แล้วเรามีวิธีการทำยังไงคะป้า อ๋อนะคะ เราต้องร่อนก่อนนะคะ ร่อนให้กากมันออกใช่ไหมคะกากแล้วก็จะ
เล็กออก
ออกนะคะ เด็กๆ
อืม
พอหลังจากร่อนข้าวเสร็จแล้วเมล็ดนี้เราเอาไปทำอะไรอะคะป้า
เอาเพาะ
อ๋อเอาไปเพาะเหรอคะ
เอาไปเพาะกะสีกินก็ได้
อ๋อเอาไปเพาะหรือว่าเข้าเครื่องกระสีนะคะ
อ่า
แล้วก็จะออกมาเป็นข้าวสารเมล็ดขาวๆนั้นนะคะ
อ่า
เด็ก
เอานี่ตอนแรกเอาไปเพาะไอ้เป็นก็มันเป็นข้าว
ๆอ๋อค่ะ
เป็นข้าวจะรวมเราไปเป็นตอนนี้
ค่ะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะป้า
จูงควายเดินวิ่งไปตามท้องนามือจับคันไถลากไปไกลตาพรวนดินเหนียวนาให้อุดมสมบูรณ์หมู่ชาวนาหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์ออกรวงเป็นสีทองลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวในทุ่งนาแล้วเก็บไปขายเป็นเงินเป็น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในกิจกรรมที่คุณครูพาเด็กๆ มาเยี่ยมชมวันนี้นะคะ เด็กๆ ได้เห็นต้นข้าวได้เห็นขั้นตอนวิธีการทำข้าวมากมายเลยใช่ไหมคะครูจูน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆคนไหนหรือผู้ปกครองสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ศูนย์วิจัยนี้นะคะ พี่ๆทุกคนน่ารักให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ
รับรองว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้ไปเยอะแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปตามคันนา ไปกินต้นหญ้าที่ได้เตรียมไว้ หมู่ชาวนาหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์หวังให้ข้าวออกรวงเป็นสีทอง ลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวในทุ่งนา แล้วเก็บไปขายเป็นเงินเป็นทอง ชาวนาทนแดดทนฝน ไม่บ่นไม่เหนื่อยไม่เคยย่อท้อ